สวัสดีครับ มาแล้วครับกับ iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มที่หลายคนรอคอย หลังจากที่ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสาม เวอร์ชันเบต้ามาให้ทดสอบกันตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็ม รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสองจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มบน iPhone หกเอส Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดๆ ในขณะที่ Multi Core เพิ่มขึ้นนิดๆครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี ไม่ต่างจากเดิมมาก จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมหรือไม่ จะชวนอัปเดตแค่ไหนไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone หกเอส Plus iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็ม ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดสองจุดหนึ่ง ตัวเต็มใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผลลัพธ์ยังทำได้ดี ทำได้น่าพอใจนะครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสาม บน iPhone หกเอส Plus ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี แม้จะใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ดีไม่ได้แย่อะไรครับ แนะนำให้เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้นะครับ โดยเฉพาะเวอร์ชันนี้เน้นไปที่การเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลของเราด้วยครับ อัปเดตไปใช้งานได้อุ่นใจมากขึ้น เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ